ถึงว่าลูกหลานสิบางคำบางคราวว่าสิผิดแน่เฮาก็คอยแผ่เมตตา จะว่าหน้าที่ของพ่อของแม่นี่เมตตาปรารถนาดีเสมอดีกะปรารถนาดีบ่ดีกะปรารถนาดีต่อลูกต่อหลานมันจะที่ได้ประโยชน์สองกรุณาสงสารคันลูกบ่ทันได้ดีกะรู้ตนหลานบ่ทันได้ดีกะรู้ตนบ่เครียดบ่สูนบ่ซังคันลูกหลานดียามใดก็โอ้ยสาธุหลาเอ้ย <coughs> เฮ็ดจังซี่ ต่อไปเด้อล่ะเด้ออิ่มใจน้ำหลายหลายล่ะก็ว่าสิซั่นตัว เนาะเอาอันนี้เพิ่นเว้าโอ้คักเว้ยเนาะเพราะฉะนั้นเอาไปใส่เด้อญาติโยมเด้ออย่าเครียดให้ลูกย้ำอีกอย่าสร้างไผเบิดโลกไผเฮ็ดดีสาธุไผเฮ็ดบ่ดีก็แผ่เมตตารู้ตนเฮ็ดจังซี่มันสิได้ประโยชน์ประโยชน์ไผบรรการแหลกประโยชน์เราเองเฮาบ่เป็นทุกข์นำไผ คันคิดแล้วก็ทำจะคือหลวงตาเว้ามานี่ พ่อแม่แผ่เมตตาให้ลูกจนลูกดี จังซี่นะอันนี้เฮาก็ใส่หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ ประการที่หนึ่งคือเราไม่เป็นทุกข์คันผัวกินเหล้ากะพ่อเศร้าซะพ่อ เศร้าเด้อพ่อเด้อ มื้อนี้วันเกิดเด้อพ่อเศร้าซะพ่อก็ว่าสิซั่นตัว <laughs> เนาะ เว้าจะอยู่จังซี่แหละแผ่เมตตาให้ผัวซั่นตัว คันผัวลางเทื่อกะ คือแม่ออกเพิ่นมาหาหลวงตาแต่โดนๆพุ่น ให้มาเครียดให้ผัวว่าผัวไปมีเมียน้อยว่าซั่น หลวงตาเลยว่าให้เฮ็ดอีหยังแม่ออก เพิ่นว่าก็น้อยบ่อยากให้เป็นจังซั่นเพิ่นว่าหลวงตาแล้วก็แผ่เมตตาให้ผัวติล่ะมันแผ่บ่ลงเพิ่นว่า <laughs> แผ่เมตตาให้เมียน้อยนำบ่ได้ดอกเพิ่นว่างึดบ่เว้าจังซี่เด้นี่หลังเทื่อเพิ่นเอาเมียน้อยมาหาข้าน้อยเพิ่นว่าก็แฮ่งดีแต่ตัวมาอยู่นำกันหลวงตาว่า บ่ได้ดอกข้าน้อย เว้าจังไดกัน อันผัวมาแต่เทื่อไม่ออกว่าจังไดข้าน้อยก็ให้เอาซั่นแหล้วเพิ่นว่า สมพอผัวบ่อยู่นำเว้ยว่า หลวงตาว่า คันผัวมายามใดก็พ่อพ่อมาแล้วพ่ออาหารแซ่บแซ่บเฮ็ดไว้ท่าพ่อเด้อพ่อเด้อก็ว่าจังซี่ตัวว่าซั่น อันนี้ผัวมาแล้วหน้าบูดมุญูอยู่ว่าซั่น ให้แผ่เมตตาเด้อวันนี้หลวงตาว่า แล้วเลยค่อยลงอ่อนลงอ่อนลง รถ บ่ทันได้โดนปานใด มันเลยมาเว้าเพิ่นฟังว่า คืนมาแล้วข้าน้อยเพิ่นว่านั่นว่าซั่น จื้อไว้แน่ว่าซั่นหลวงตาว่า เมียน้อยข้าเจ้าเราเว้ามวนเต้แหละพี่ผู้น่ะ มันก็ไปจนตัวสันมหาเมียหลวงเราหลดนาบูดมุญูอยู่ไผสิมาว่าสุหลวงตาว่า เว้าให้ฟังเบิดแต่หลวงตา เพิ่นเราคืนมาแล้วขาน้อยเพิ่น หลวงตา เว้ามวนๆนะ แล้วก็ยิ้มนะจังซี่นะเนาะอาจารย์ หลวงพ่อพระครู เพิ่นเว้าสนหลวงตาเลยเสริมเนาะเอา ขอ อนุโมทนาจังน้อยจังหน่อยเด้อครูบาอาจารย์มาร่วมบุญ มาซอยงานพระศาสนา เนาะพระมหาวงเดือนกับวัดบ่อชะเนงพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เฮามาบ่ได้ปีนี้ บ่สะดวกครูบาอาจารย์กับงานหลายในปีใหม่ ลูกเน้นก็บ่ได้มาปีนี้เพราะก็บ่หลายปานใดก็เพิ่นก็เรียนหนังสือนำแน่ อาจารย์มหาวงเดือนก็มา เหตุการณ์เหตุงานนำจังซี่นะ อาจารย์มหาเช่าปริญญาธรรมเก่าประโยค พระครูวิจิตรสุตาติคุณ วัดบ้านปฏิรูป พระครูปลัดศักดิ์ศรี วัดศรีบุญเรื่อง พระครูสุวรรณธรรมพร วัดหนองเล็กองค์ พระธรรมกถึกบางยานเนาะ และกับอาจารย์เด่นภูริปัญโยนี่ผู้ซอยเจ้าอาวาส พระอาจารย์ทวีปที่ปาธรรมโม อันนี้ก็อยู่ป่าโนนย่าง แต่พระอาจารย์มหาต้อยมหาปุญโญวัดป่าคำเมก และก็พระอาจารย์โก้เนาะวัด สวนสว่าง โศกสว่างทาวังหิน พาธิการบุญเลิศทิติยาโนจันหน่อยเป็นต้น หลวงตาเราอบอุ่นยังวะ เนาะ หลวงตาเราเฒ่ากว่าหมู่ทั้งเบิดนี่แม่เงือดบ่ จังซี่นะ ไปบ่ได้บ่ได้โลดมิแต่ไปนั่งหัวแถวส่วนมากมาสร้างเป็น อยู่ไปอยู่มาโลด เนาะ เป็นแต่เบิ่งเนี่ยว่าชีวิตคนเฮาก็ดีเด้อ นอกจากนั้นก็ขออนุโมทนาโยมณัฐพรพานิชผล โยมณัฐวัดวังหินหมู่ 3ตำบลพายชุมพลอำเภอ เมืองจังหวัดพิษณุโลก เนาะญาติธรรมของ อาจารย์ด็อกเตอร์สุนันท์สุมังคโล เพิ่นถวายมาบ่อยๆถวายกาแฟมาบ่อยๆอันนั้นแน่อันนี้แน่ แต่ก็นอกสกอตลังนกกับหนึ่งกองสกอตสุกไก่กับหนึ่งกองกาแฟสด3 กิโล 10 กว่ากิโลเลยได้เพิ่นถวายมา ขนม กับ2 กล่อง แล้วก็ อีก5 กล่องแล้วก็ไมโลอีก5 ห่อ อันนี้เพิ่นถวายมาอยู่บ่อยๆส่งอารมณ์อยู่เรื่อยๆเด้อเพิ่นก็ดี จังสินะ และนอกจากนั้นพ่อสุรเดชนอศรีสุขพร้อมครอบครัว ทำบุญมา900 บาทแม่นิดยุว วาด พร้อมครอบครัว200 บาทแม่มัจฉายุววาด พร้อมครอบครัว200 บาทพ่อยงยุทธแสงดีพร้อมครอบครัว300 บาท ร่วมงานบุญปฏิบัติธรรมวัดบ้านกระบอก 1,600 บาทเมื่อวานแม่ชีนุกูลการ จิรักษาหนอแม่ชีนุช เพิ่นเป็นเจ้าภาพเทียนชัยเทียน มงคลทางเบิด แต่ก่อนนั้นมัน 6,830 บาท เริ่ม เทียนอันหนึ่ง บุญ บรรว่าสวดมนต์ข้ามปีก็เลยเปล่ามีเพิ่นก็เลยมาถวาย 1,200 บาท แล้วก็เพิ่นก็ถวายมา 3,200 บาทมาอีกส่วนที่เหลือแล้วแต่หลวงตาเพิ่นนะ หลวงตาว่าจะสร้างประตูสแตนเลสให้เด้อเพิ่นเลยสาธุนำ 2,000 บาท นอกจากนั้นเนาะพระคมสัน พร้อมญาติญาติ150 บาทพระจักขิตหลวงพี่แบ๊กว่าหลวงพี่แดดเนาะ150 บาทพ่อพัดแม่อ้อย150 บาท ถวายยาหยอดตาหลวงตา1 หลอดนี่ราคา450ประจำมันนี่เด้อ อันยังขออนุโมทนาเมื่อวานนี่ก็ปล่อยป่า ก็เลย บ่ถ่าย่านป่ามันเมื่อย พอดีโยมบัณฑิตดอกบัวคูลีเลิศพันธ์นั่นมาเมื่อวานนี่ ก็เลยไปปล่อยปลาด้วยกันนะครับครับปะเนาะก็เลยไปปล่อยปลาเด้อ100 บาทนี่ได้10 ตัวมันได้ปลาดุกใหญ่นะ เด้อ เพิ่นเอามา300 บาทก็เลยได้30 ตัวสาธุน้ำกันเด้อ สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ อ้าวคณะของ เนาะ ติดสอยติดหอเนาะพร้อมครอบครัวเนาะ <laughs> และญาติธรรมทุกฝ่ายเนาะล่ะเนาะไผก็เป็นหลักแค่นี้ล่ะ
ถวายเครื่องยาหม่องแล้วก็ถุงมือ แล้วก็ปัจจัย ในโรงครัวร่วมทั้งหมดเลย หนึ่งรวมทั้งหมดครับ 11,500 บาท
ยาหม่องเท่าไหร่แล้ว ฮะ
มันเยอะ มีคุณสมเกียรติศรีสังสุขช่วยซื้อขวดยาหม่องมา 17,770 บาท เป็นเจ้าภาพ ก็ทำได้เยอะขึ้น
สาธุสาธุ ยาหม่องสันติสุข <coughs> ใส่ดี ดีอันนี้บ่แม่นย่องเด้ หลวงตาแจกแต่ละเทื่อแม่จีนขอน้อยขอสองเนี่ย มันใส่ดีมันว่ะ
ผู้ลางคนใช้ดีแล้วก็อยากให้คนฮักได้ใช้ดีก็ขอไปเพื่อ
นั่นแหละ
เพิ่นเอาบุญไปต้อน
หลวงตาลดสีแพงๆไว้จังหน่อย <laughs> เอาไว้แจกหลายเทื่อ เอาอันเดียวซะก่อนจังมาเอาไม้หลวงตาว่าเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองได้อย่ามองใหม่สันติสุข เนาะทั้ง ที่เกียรติศรีสังสุขเนาะพร้อมญาติธรรมทุกฝ่าย แม่ดวงพอจิตติไปก็เอา เนี่ยอย่าลืมเอ้ย มันสิลืมล่ะ ผู้ใดบ่ได้ปฏิทินเด้อ ของวัดใหม่สันติสุขก็ของวัดบ้านเก่าบ่อ พอจิติแม่ดวงเนาะพร้อมลูกๆเพิ่นเฮ็ดมาถวาย แล้วก็ถวายรูปพระแก้วมรกตสันติสุข พระพุทธสันติสุขไพศาลหอพระไตรรัตน์และก็อนุสรณ์สถาน เมื่องานจังสิแจกอันนั้นวันที่11จังสิแจกอันนั้นเด้อ เอาวันนี้ก็ถวาย ยาหม่องพร้อมด้วยถุงมือเนาะพร้อมกันเนาะเอา หนึ่ง สอง สาม สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เอาสุขกายสุขใจ อันนี้ญาติธรรมพิเศษ น้องชายของพระอาจารย์พระครูสังฆลักษณ์ประวิตร เนาะ นั่งสบายซะก่อนนั่นละเด้อ <coughs> ขออนุโมทนาอีกเด้อพระยุทธนาประสันนจิตโตพร้อมญาติญาติ ทำบุญงานปฏิบัติธรรม 1,100 บาทอันผู้ไทย รูปสีจอยๆหน่อยๆนี่ เนาะทำบุญประตูสเตนเลสนี่200 บาท ทำบุญพระพุทธรูปปรางห้ามญาตินี่200 บาททำบุญหอแก้ว100 บาท ทำบุญค่าน้ำค่าไฟ100 บาท รวมเป็น 1,700 บาทเด้ออนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ และนอกจากนั้น ขออนุโมทนาสาธุการเด้อ พ่อวิมลแม่สวัสดิ์ศรีพิลาพร้อม ลูกๆหลานๆบำรุง ทำบุญบำรุงธาตุขันธ์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนี 1,000 บาท แล้วก็บำรุงธาตุขันธ์หลวงตา พระครูภาวนาจิตจาธรอีก 1,000 บาท และนอกจากนั้น ดาบตำรวจวัชรินทร์ศรีพิลาโน พร้อมลูกหลานโอ้มีลูกหลานเลยเนาะล่ะ นางอยู่ไสแล้ว บอก <laughs> โอ้มีลูกหลานแล้วเนาะ สาธุสาธุ <laughs> เนอ ร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูปปางห้ามญาติเด้อ อันนี้500 บาทเด้ออนุโมทนาสาธุ และนอกจากนั้น พ่อวิมล แม่สวัสดิ์ศรีพิลาพร้อมลูกหลาน เด้อทำบุญสังฆทานวันนี้ทั้งหมดนั่นนะ 15,000 บาท คุณแม่บุญยืนพุทธขินพร้อมลูกหลานอีก 2,000 บาท นางรจนาพุทธขิน สาธุบาหน่อยคำเมก เนาะ อันนี้ก็พร้อมครอบครัวนี่ 1,000 บาท พระอาจารย์พยนต์